สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ช่องหนุ่มป่าไผ่นะครับ จะพามาอัปเดต ลูกวัวที่เกิดวันที่สี่นะครับ วันนี้ก็ผ่านมาแปดวันแล้วนะครับ มาดูว่ามันเจริญเติบโตมากใดนะครับ ตอนแรกนะครับก็กลัวว่าแม่มันจะบ่มีน้ำนมนะครับ แต่ก็เลี้ยงกันได้อยู่นะครับก็แข็งแรงดีตอนนี้ก็หัดกินหญ้าเล็มหญ้าแล้วนะครับ ช่วงนี้หนุ่มป่าไผ่บ่ค่อยมีเวลาลงคลิปนะครับ พอดีขยายร้านใหม่นะครับ ยุ่งอยู่กับร้านอยู่นะครับ ร้านลาบนะครับ ร้านลาบมาเพ่มาเพ่ของแม่วันคำนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นแม่วัวเมืองนะครับ ที่ซื้อมาคู่แม่ลูกนานแล้วเหมือนกันนะครับ ตอนแรก นึกว่าบัดท้องนะครับ เพราะว่าบัดได้ผสม แต่จ้างหมอมาตรวจดูแล้วนะครับแปลว่าท้องหมอบอกว่าประมาณ ห้าหก เดือนนะครับ ก่อนหน้านี้มีวัวตัวผู้นะครับวัวปูตัวผู้อยู่หนึ่งตัวนะครับ ถ้าจะลักผสมพันธุ์กัน ส่วนตัวนี้ก็ตัวนี้นะครับก็คือน้องปังปังนะครับ ที่เพิ่งเกิดไปเมื่อวันที่สิบห้าธันวาคมนะครับตอนนี้ก็ได้อายุได้อยู่ สามสิบเจ็ดวันนะครับจะครบ วันที่สิบห้านี่ก็จะครบหนึ่งเดือนนะครับ เจริญเติบโตแข็งแรงดีนะครับรูปร่างดี นี่นะครับกินหญ้ากินฟางอย่างได้หมดแล้วนะครับ น้องปังปังนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับแม่มีโชคนะครับ แม่บามั่นนะครับแม่บามั่นเทานะครับ แม่นี้ก็กำหนดคลอดวันที่สิบสามมกราคม สองห้าหกเจ็ดนี้นะครับ ใกล้จะคลอดแล้วนะครับกระดูกเชิงกรานก็ยุบลงนักแกแล้วนะครับ เต้านมก็ลง แต่หัวนมยังบะเข่งบะตึง เตื้อนะครับ คงบ่เห็นบักกี่วันนี้แล้วนะครับที่จะเกิดลูกนะครับเราจะได้สมาชิกใหม่มาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ นี่นะครับเต้านมก็ใหญ่มานักแกแล้วนะครับแต่หัวนมบะตึงบะเข่งนะครับรอให้หน่อยหนึ่งได้ลุ้นแน่ครับ ส่วนตัวนี้นะครับ น้องส้มจี๊ดนะครับส้มจี๊ด ลูกก็จะได้ขวบแล้วนะครับ ยังบะกับสัตว์ยังบะแจเตือนะครับวันก่อนก็ให้หมอมาฉีดยาบำรุงฉีดยากับสัตว์ให้นะครับ ตัวนี้นานกับสัตว์งานนานได้ผสมนะครับ นานได้ลูกเพิ่มครับตัวนี้ ตัวนี้ก็คือลูกของส้มจี๊ดนะครับชื่อว่าซ่อนกินนะครับ ตัวใหญ่แล้วนะครับพอจะเต้าแม่นะครับ ยังมาหย่านมกินนมแม่ติ๊กลูกกินนมแม่ติ๊กนะครับ นี่นะครับ แม่ก็เลยบักกับสัตว์สักเตือ ตัวนี้นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ น้องไม้นะครับวัวสาวนะครับ ลูกของแม่ วัวเมืองตัวก่อนที่เขาซื้อมานะครับ ลูกแม่นี้นะครับ ที่บอกว่าแอบตั้งท้องนะครับ คลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูมาชมมาติดตามนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ วันนี้นะครับพามาดู ผลผลิต ที่ได้เลี้ยงมานะครับ ฝากกดติดตามช่องหนุ่มป่าไผ่ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ